ครับสำหรับวันนี้เรามาสวัสดีกันที่บริเวณโรงอาหารตรงนี้นะครับที่วัดดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีสำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับเราก็มาในงานพิธี ปริวาสกรรมนะครับของวัดดงขี้เหล็กประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีพี่น้องสาธุชนเดินทางมาร่วมงานร่วมบุญกันอย่างมากมาย ก็นำข้าวสารอาหารแห้งมาทำบุญตักบาตรกันและก็พร้อมทั้งเป็นอาหารหวานคาวอาหารสดมาเพื่อเป็นการถวายให้ กับพระคุณเจ้าแล้วก็พร้อมทั้งแม่ชีนะครับก็รวมแล้วสองร้อยกว่ารูปสองร้อยกว่าองค์ด้วยกันนะครับที่วัดดงขี้เหล็กแห่งนี้สำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับฝากด้วยนะครับถูกใจและกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับอาจารย์นัทด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทาง มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นงานปริวาสกรรมประจำปีของวัดดงขี้เหล็กของปราจีนบุรีแห่งนี้นะครับ เพราะว่าทุกปีก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญกันไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็เดินทางมากันเยอะสำหรับวันนี้ก็ ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางกันมาที่นี่ด้วยมาร่วมบุญกันที่นี่นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องสาธุชนนะครับเดินทางนำอาหารหวานคาวมาถวายให้กับทางวัดยังไม่ขาดสาย สำหรับวันนี้ก็แลดูเป็นที่น่ายินดีเหลือเกินนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็พี่น้องประชาชนก็ นั่งรอที่จะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับระหว่างที่พระคุณเจ้ากำลังเจริญพุทธมนต์อยู่ที่โดมศาลาใหญ่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วเสร็จจะเสร็จจากตักบาตรแล้วต่อจากนั้นก็จะเข้ามาที่นี่นะครับ พระคุณเจ้าก็จะมารับอาหารไปฉันในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ผมอาจารย์นัทและ เพื่อนๆที่เดินทางมาด้วยกันก็มากันหลายคนสำหรับวันนี้ก็มาร่วมบุญสร้างกุศลกันที่วัดดงขี้เหล็กนี้ ก็มีความรู้สึกว่ามีความยินดีกับทางวัดเพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหาพี่น้องประชาชนเดินทางมาก็นับเป็นพันคนสำหรับวันนี้ ก็มาร่วมบุญกันอย่างเต็มที่นะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาทำบุญกับทางวัดนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะนำเสนอและเป็นการเผยแผ่ ช่วยวัดดงขี้เหล็กนะครับออกสู่สายตาพี่น้องประชาชน ถ้ามีความสนใจแล้วก็ขอเชิญนะครับ สำหรับช่วงนี้เราจะให้เพื่อนๆและผู้ชมติดตามชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราจะบรรยายเป็นช่วงๆไปนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชน อยู่บริเวณละแวกใกล้เคียงวัดและก็อยู่ต่างจังหวัดก็มากันอย่างมากมายเลยสำหรับวันนี้ก็น่าจะพันกว่าคนนะครับพี่น้องสาธุชนก็เดินทางมากันเยอะเลยสำหรับช่วงนี้ก็ พระคุณเจ้าก็ บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ก็อนุโมทนาบุญไปด้วยกันเลยก็ได้นะครับ การทำบุญนี้จะมีใครบังคับก็หาไม่นะครับเราก็ทำกันด้วยความตั้งใจสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทนะครับแล้วก็อาจารย์หญิงก็ นำอาหารหวานคาวมาทำบุญกับทางวัดเราทำกันเป็นทุกปีนะครับ ทำกันมาหลายปีแล้วต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เป็นอีกปีหนึ่งก็ที่จะลุล่วงไปด้วยความราบรื่นและเรียบร้อยนะครับก็ได้แรงศรัทธาจากท่านสาธุชน ที่เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดหรือ บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งท่านก็มาใส่บาตรกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาหลายต่อหลายที่ที่มาร่วมบุญกันกับทางวัดดงขี้เหล็กแห่งนี้ก็มากันอย่างมากมายนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของทางวัดนะครับของทางหลวงพ่อก็มาร่วมงานกันเยอะมากมายเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งกันยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่าพระคุณเจ้าเยอะมากเลยครับตกถึงกับสองร้อยกว่ารูปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับถูกใจแล้วฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราจะให้เพื่อนๆและผู้ชมดูชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่ออย่างน้อยๆเพื่อเป็นพุทธบูชานะครับถูกใจแล้วฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามตอนนี้ก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่ออำนวยนะครับท่านเจ้าอาวาสท่านก็เดินมา ที่ โรงอาหารนี้เพื่อที่จะรับอาหารไปฉันในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เป็นผู้ที่มีจิตศรัทธาสูงนะครับเดินทางมาจากต่างจังหวัดก็มีจากกรุงเทพมหานครก็มีจากแบงคอกนะครับแล้วก็เดินทางมาต่างจังหวัดหลายๆที่เลยสำหรับวันนี้นะครับจังหวัดสระแก้วก็มีนะครับ แล้วก็จังหวัดนครนายกสระบุรี สิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองก็มากันเยอะพอสมควรเพราะว่าวัดดงขี้เหล็กนี้ก็เรียกว่ามีเรือสำเภาเศรษฐีนะครับก็จึงมีลูกศิษย์เยอะเป็นของธรรมดานะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ติดตามชมไปเรื่อยๆครับขอบคุณเพื่อนๆและผู้ชมที่เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นัทมาโดยตลอด จนมากระทั่งถึงคลิปนี้ ถูกใจแล้วฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นัทก็ไงก็ช่วยติดตามกันด้วยนะครับอ่ะสำหรับช่วงนี้เราจะให้เพื่อนๆและผู้ชมติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็พี่น้องประชาชนก็ยืนคอยใส่บาตรกันอย่างมากมายนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับ พระคุณเจ้าเยอะ พระคุณเจ้าเยอะมากนะครับ ที่มารับอาหารไปฉันก็มาส่วนที่ยังตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอยู่ก็ยังตักอยู่ พอหลังจากตักข้าวสารอาหารแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินมารับอาหารสดนี้ไปฉันในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็ชีพราหมณ์นะครับ แล้วก็แม่ชีวันนี้ก็เยอะพอสมควร วันนี้ก็เดินทางมาร่วมบุญร่วมงานกันที่วัดดงขี้เหล็กแห่งนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็ อย่างน้อยๆช่วยเป็นกำลังใจ ให้กับวัดดงขี้เหล็กนะครับ ปีหน้าจะได้มีโอกาสสืบสานบุญกันต่อไป โดยจัดงานปริวาสกรรมนี้ขึ้นมานะครับ สำหรับปีนี้ ก็ได้จัดขึ้นมาอีกปีหนึ่งนะครับ